ทุกคนเข้ามายัง ทุกคนครับก็คือ เมื่อกี้โทรไปหาน้องแต่ว่าน้องไม่รับก็เลย คือน้องบอกว่ามีรันทูก็เลยแบบไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง อืม ก็เลยคิดว่าจะบอกน้องว่า เสร็จแล้วให้โทรหา แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทุกคน โทรไม่ติดครับน้องน่าจะรันทรูอยู่เห็นน้องบอกว่ามีรันทรู งั้นเดี๋ยวให้น้องโทรตามผมแล้วกัน น้องผมไม่ง่วงหรอกครับง่วงครับแต่ว่า เดี๋ยวค่อยนอนก็ได้ หรือว่าจะงีบรอ อืมเดี๋ยวผมงีบงีบรอแล้วกันให้น้อง เออเสร็จเมื่อไหร่ก็โทรมาปลุกเดี๋ยวเจอกันทุกคนบ๊ายบาย <laughs> เจอกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าน้องจะเสร็จกี่โมงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ก็แต่ถ้าใครไปนอนก่อนก็ฝันดีนะครับ ไว้เจอกัน